อยากจะทำอะไรอะไรไม่ต้องไปรบกวนใคร ถ้าหากมันดีก็ทำไปเลยตามอำเภอใจ
ช่างอู๊ดสวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นไงบ้างครับไม่เจอตั้งนาน เดี๋ยวครับทุกคน เนี่ยเขาใจดีครับ
ไม่หนีเหรอ
เขาใจดีครับผม
ไม่หนีก็ได้แต่ว่าถามหน่อยได้ไหมอะพิษหิ้วเข้ามายังไงอะ
อ๋อติดมากับรถเจ้าคุณปู่นะครับ
ถ้าติดมากับรถคุณปู่ก็ต้องเป็นแฟนคุณปู่สิครับ
ทะลึ่ง ข้าเป็นเพื่อนเล่นเจ้าหรือ
ใจเย็นๆครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะตั้งแต่เอามาใช้เนี่ยก็เห็นนั่งอยู่ในรถแล้วครับ
น่าสงสารนะครับ
สงสารเขาเหรอครับ
สงสารตัวเธอหน่อยทิศหน้าตาก็ดีแต่งตัวก็ดีทำไมไม่หารถใหม่ๆใช้ล่ะครับพี่น้องครับ
ผมก็อยากได้รถใหม่เหมือนกันนะครับ
ก็ซื้อสิครับพี่น้องครับ
แต่ผมไม่อยากเสียเงินก้อนนะครับแล้วก็ไม่อยากถอนเงินเก็บนี่แหละครับ ทนหน่อยเดี๋ยวก็ชินนะครับ ขอเลี้ยงแก้วขอรับ
น้องครับ ถ้าอยากได้รถใหม่แต่ไม่อยากจ่ายเงินก้อน ติดต่อกรุงศรีนิวคาร์สินเชื่อเพื่อรถใหม่โทร 027407400 แค่นี้ก็เก็บเงินก้อนไว้นอนกอดสบายๆ แถมยังได้รถใหม่ป้ายแดงมาขับอีกด้วยนะครับ
กรุงศรีนิวคาร์ 027407400
ถูกต้องครับ
ช่างอู๊ด มีลูกค้ามาซ่อมรถ
ไม่เห็นมีเลยนี่ขอรับ
เป็นไง โดนผีหลอกน่ากลัวไหม
มองทำไมอะขอรับ
พูดมาก เดี๋ยวก็สิงซะเลยนี่
ใช้หน้าได้ไหมขอรับอ่างทองไปบ่อยแล้ว
ตามอำเภอใจ